สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับช่องยาดากินแซ่บคือเก่า มื้อนี้สิพามากินผัดไทยโบราณ ผัดไทยอยุธยาจ้า โรยบักถั่วก่อนเนาะ โรยถั่ว โรยถั่ว พริกป่นจ้า ไปซื้อมา 20 บาทพี่น้องคะ ได้หลายแฮง ใส่น้ำตาล บักนาวก็มีให้
เปรี้ยวไหมแม่
เปรี้ยวครับ
หอม
พุ้นน่ะ 20 บาทพี่น้อง เบิ่ง
เปรี้ยวได้เปล่าอะ
เฮ้ย เบิ่งแน่พี่น้องค่ะ 20 บาท ผัดไทยโบราณ ผัดไทยอยุธยา พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บ แบบกุ้งสดอิหยังก็มีครบหมด แต่ว่าบ่มักเนาะ มักแบบ พุ้นน่ะ มากินกันเลยจ้ะ ตอนแรกว่าจะนั่งกินอยู่ร้าน มีเด็กน้อยไปนำ เครื่องคือแน่นมาก เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เส้นนั่น เส้นจันทน์ มันก็สิใหญ่กว่าเส้นเล็กจักหน่อย เส้นแบนๆ กินคู่กับอันเนี่ย เพิ่นก็เอิ้นว่ากุ้ยช่ายนะคะ ภาคกลาง แต่ว่าบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าผักแป้น ปาจิโท 20 บาท ขายเอาสังคมคัก อยู่วัดบางกระจะเนาะค่ะ อยุธยา มองเห็น วัดพนัญเชิงแล้วก็ ป้อมเพชรอยู่ตรง สามแยกน้ำวนพอดี
นี่เลยจ้า ฝั่งนี้สิเป็นป้อมเพชรนะคะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลขึ้นไปทางเหนือนะคะ ส่วนทางนี้สิเป็นแม่น้ำลพบุรีค่ะ ไหลไปทางลพบุรี พู้น เจดีย์แหลมๆ พู้นเห็นบ่ วัดชัยมงคลนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคล หม่องกลางๆ นี่เป็นน้ำวนค่ะ สามแยกน้ำวน หลังคาแดงๆ คือวัดพนัญเชิงเนาะค่ะ ไหลมาบรรจบกันเป็นเจ้าพระยา ไหลไปทางกรุงเทพฯ พู้นนะ
แยกหนึ่งสิไป แม่น้ำป่าสัก แยกหนึ่งไปแม่น้ำเจ้าพระยา มาบรรจบกัน รสชาติโอเคเลย ดู เครื่องแน่นๆ มีเต้าหู้ มีกุ้ง มีไข่ มีอิหยังแบบ สูตรเพิ่นนั่นล่ะ ผัดไทยที่จริงใจ เครื่องแน่นๆ 20 บาทก็จุกได้ จริงใจไม่จริงโจ้นะจ๊ะ 20 บาท เว้าหยังบ่ได้เลยนอกจาก อื้อหือ คือมันแบบแซ่บ เนี่ย ซื้อหม่องอื่นเนี่ย แค่นี้ 20 บาท เคยมาแล้วจ้ะ บางร้านก็ 40 อย่าว่า 20 20 หายาก ไม่ได้มีแค่ผัดไทยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็มี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น หมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา 20 บาทคือกัน บรรยากาศก็ดี สุดยอด คันบ่หมดก็แสดงว่าบ่แซ่บ อันนี้เกลี้ยง หรือว่าหนูหิวข้าวพี่น้อง <laughs> เลิศ เลิศแฮง เลิศ เลิศบักคัก ตบท้ายด้วยนะ สุดยอด ผู้ใดอยากลองก็แวะมาเที่ยวอยุธยาเด้อค่ะ สุดยอดอีหลีร้านนี้ ริมน้ำวัดบางกระจะ สำหรับมื้อนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายดากินแซ่บนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ